งามงามค่ะ
เออ
<laughs> ก็จริงๆก็มีโอกาสได้ฉลองวันเกิดกันล่วงหน้าเนาะแต่ว่าเฟิร์นเองอาจจะได้ลงรูปช้าหน่อยเพราะว่าตัวเองก็แบบมีดีลทำงานอยู่ที่ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมทำไมต้องเป็นเค้กก้อนอันน้องก้นน้องหมา
ก็น้องหมาอะไรอย่างนี้
ใช่เขารู้ว่าเราชอบพี่ชายเย็นหมาเราคอกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเก็บรายละเอียดโดยการแบบทำข้างๆเค้กเป็นดอกไม้ของพวกเราอะไรอย่างงี้
มันหวานเกินไปมุ้ยอ่ะ
มันก็ยากอย่างนี้หรอก
แล้วเวลาในวันเกิดนะเราพูดอย่างนี้หรือเปล่ามุ้ย
ใช่เขาพูดมาอย่างปกติ
เอ อ
ปักเป็นอะไรก่อนปักเป็นอะไรก่อน
ไม่รู้
เออ
พูดยังไงพูดยังไงของจริงพูดยังไง
ก็บางทีก็พูดปกติมีเล่นบ้าง
อ่า แต่เห็น
ตอนเห็นเค้กมันแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยไหมว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อะไร
รู้ใจอะไรขนาดนั้น
หัวเราะอ่ะรู้สึกว่าตลกคิดได้เนอะอะไรเงี้ย
เพราะมันไม่เคยเห็น feel นี้เท่าไหร่
ใช่แต่เขาเป็นคนแบบอย่างเงี้ยครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
เรียกว่าเป็น moment แบบ
นอกจากเค้กมีอะไรอีกไหมคะเป็นของขวัญของใจอย่างงี้
อะไรในกล่อง
ของขวัญน่ะในกล่อง
อยากรู้อยากรู้
<laughs> ไม่บอกก็ของขวัญบอกอย่างหนึ่งเป็นรูปที่เขาให้คนวาดเป็นรูปคู่อะไรอย่างงี้
รูปคู่แรกที่เราถ่ายด้วยกันไหมหรือว่าเป็นรูปที่มันมีความพิเศษยังไง
เป็นสถานที่ค่ะที่หนึ่ง
ที่ความรักก่อตัวหรือว่ายังไง
ก็
ประมาณนั้น
หรือว่าเป็นที่ที่เรา
สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างงี้
friend zone หรือเปล่าที่ไปถ่ายหนังด้วยกัน
ไม่หลังจากนั้นค่ะหลังจากนั้น
อ่าเอาเราจะได้เลยเหรอ
เก่าไป
เก่าไปอะนะเก่าไป
เออ
ก็คือบอก
คนสงสัยว่าของขวัญเป็นแหวนหรือเปล่าเพราะว่ารูปแบบ
เออ
ชู นิ้วอะไรอย่างงี้มา
ไม่เราก็แอบปัดป้องน่ารักอย่างงี้ไงจริตถ่ายรูปไม่มีแหวนเหวินอะไร
อ่า เออแล้วพ่อก็เลยมาแซวเลยอ่ะพ่อที่เป็นแบบว่า
พ่อ
คน
ผู้ให้กำเนิด
พ่อสื่อเออผู้ให้กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
ทำคลอด แต่ก็เห็นแล้ว
แล้วเป็นไงเป็นไงอะแต่สวมแหวนจริงๆเลยไหมอ่ะ
น่ารักดี ไม่ค่ะค่อยเป็นค่อยไ
เ
เออ
ป
ออก็คือยังพ่อยังอยู่ไม่ขึ้นเนาะพ่อ่เอาค่อยๆก่อน
ค อยๆค่ะค่อย
แล้วเรามีคิดไหมว่าเออหรือจะเป็นแหวนแบบมาแกล้งๆกันอะไรอย่างงี้
ๆไม่หรอกค่ะไม่ได้คิดเลย
อืม
บรรยากาศวันนั้น
เพราะว่าเรายิ้มตลอดเวลาเนาะในงาน
ใช่เราก็จะฝากไว้อะไรหนู
<laughs> อีกแล้วอีกแล้ว
บางทีเขาก็บอกฝากไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีบ้าง
แล้วเขามีความแบบว่างุมงำงำกับเราบ้างไหมคะแบบพูดให้เราเซอร์ไพรส์นะ
<laughs> เสียง
<laughs>
เสียงที่เป่าได้อ่ะ
เขาก็มีแต่เขาจะบอกว่าเวลาเขาเป็นอ่ะเขาจะโทษหนูว่าหนูว่าแบบเออเนี่ยพาพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้
เออยังไงคนว่า เอ
อ่
ย
อ
าโบยเราซะงั้น
อ๋อแสดงว่ามันมีแบบ
โบย
มียังไงมันมีแบบภาษารักอะไรอย่างเงี้ยเหรอรู้กันสองคน
ก็เป็นภาษาแบบลิ้นแปลกๆอะแค่นั้นแหละค่ะก็เหมือนแบบแต่ว่าช่วงปกติก็มี
ลิ้นเปียลิ้นเปีย
อ่า
ปกติใช่
บรรยากาศในวันนั้นน่ารักไหมแบบเฟิร์นดูสดใสไปเลยอ่ะ
เออเราดูแบบ in love มากอ่ะ
เขินค่ะเพราะว่าแบบเหมือนพี่ๆที่ร้านที่เป็นนักร้องอะไรก็ลงจากเวทีมา happy birthday อะไรเงี้ยแล้วเราเอาเราแบบอายเขาอะก็ไม่ให้อะไรเงี้ย
เราชุดเราสวยนะวันนั้นน่ะ
ใช่ไหมคะ
เต็มตัวมาดีเหรอ
ตั้งใจมาแล้วโอ้ตั้งผมนานเลยตั้งใจเลย
เออ
แต่งตัวแต่กี่โมง
ก็ฟ้ายังไม่มืดอะค่ะ
บ่ายโมงเลยเหรอ
ก็บ่ายครึ่ง
เออมีซับไหมมีซับไหมในนั้นอ่ะมีซับหน้าไหม
มีซับหน้า
ไม่ซับเพราะว่าแป้งเราดีอยู่ทั้งวัน
เอ้ยแต่ไม่สวยตลอดเวลาไง เออ อ๋อที่แต่ง
แต่งตัว
พอแล้วพอแล้วอย่าชวนขายของ
ไม่ที่แต่งตัวนานเกินตอนแบบบ่ายๆเป็นเพราะมันเป็นแบบปีแรกวันเกิดของเราที่เรามีแฟ
เออ มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
น
ใช่ปะ
แรงนะ
<laughs>
ไม่ยังเป็น
เออ
ไม่หรอก
ทางการยังเป็นทางการ เออ
ก็มันก็ตั้งใจแหละเราก็ตื่นเต้นเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะไปทำงานต่างประเทศนานแล้วเขาก็บอกว่าเขาขอ
เออ
แมทวันให้ตรงหน่อยได้ไหมเลยเราก็เห็นความตั้งใจเขามาตั้งแต่แรกเงี้ยเราก็มุ่งมั่นในการแต่งหน้าขึ้นหน้าขึ้นผมค่ะ
สิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์เรามันเกินคาดไหมแบบเหมือนเราคิดไว้เท่านึงแล้วเขามาอีกเกินกว่า
รูป
ก็จริงๆเขาเป็นคนที่ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีจองร้านหาร้านพาเราไปทานข้าวถ้ามีโอกาสว่างพร้อมกันอะไรเงี้ยวันนี้ก็เป็นวันที่น่ารักอีกวันหนึ่งค่ะ
เนาะ มันก็เลยเป็นทริปที่หายคิดถึงเลยเพราะต้องไปต่างประเทศหลายวัน
เออ หรือว่าคิดถึง
ก็คุยกันตลอด
อ่าแล้วก็มีรูปลงให้กันตลอดอย่างนี้เหรอ
ไม่ห่างหาย
ไอ้ก็ส่งให้กันตลอดค่ะ
จะมีอีกรูป moment เยอะไหมครับในวันเกิดที่ยังไม่ได้ลง
รูปที่สวยลงหมดแล้วค่ะ
เอ อแต่หลาย
เออต่อไปจะเป็นรูปที่
ที่เหลือรอแต่งเหรอคะ
นี่เหลือรอแต่
เป็นแกล้งกันเหรอ
แต่หลายคนรู้สึกว่าแบบมันดีต่อใจคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็ดีต่อใจพวกเราสองคนด้วยค่ะเราก็อยากลงไว้ให้เป็นแบบความประทับใจอะไรอย่างงี้
ถือเป็นปีที่ดีสำหรับใบเฟิร์นไหมครับ
ดีค่ะเป็นปีที่ดีมากๆเพราะมีทุกอย่างมีทุกคนมีงานด้วยค่ะ
เพราะมีพี่นายอยู่เคียงข้าง เออขออะไรเป็นพิเศษไหมตอนก่อนจะเป่า
เออ
บอกหน่อย
ขอให้ทุกอย่างดีแบบนี้ตลอดไป
สวยว่า
ธรรมดานะ
เออ
รวมถึงมีเขาด้วยตลอดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าเป็นไปได้ค่ะอยากให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆงานเงินเพื่อนฝูงครอบครัวทุกอย่างจริงๆปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ดีจริงๆค่ะ
เนี่ยเขาเปิดเพลงฉลองให้เธออยู่นะ
เขา
จริง
ก็ดีเหมือนกันนะ
รถแห่มาแล้วเนี่ย
ๆหลายคนรู้สึกว่าปีนี้เธอแบบ
<laughs>
lucky in game lucky in love lucky ทุกอย่างเลย
ก็เป็นปีที่ดีจริงๆเนาะเฟิร์นก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวตอนนี้ละครก็ทยอยเปิดแล้วหลังจากที่รออะไรเงี้ยเฟิร์นว่าทุกอย่างก็ happy ค่ะจัดสรรเวลาได้ดีอะไรเงี้ย
ต่อไปจะหนักใจไหมครับถ้าเกิดเป็นวันเกิดของคนต่อไปเราเขาเซอร์ไพรส์เรา
คนต่อไปเลยเหรอ
หมายถึงว่าเตรียมตัว
ไม่
ของเขาของเขา
ไงหมายถึงว่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเขาเซอร์ไพรส์เราหนักขนาดนั้น
ไม่หรอกค่ะเฟิร์นว่าเราสองคนเป็นคู่ที่สบายๆเนาะนัดกันนะคือมีเวลาตรงกันก็นัดกันให้เกียรติกันเลยเป็นปกติค่ะแล้วก็
น้ำตาไหล
สำหรับของขวัญปีนี้คือเราขอได้อย่างที่ต้องการเลยไหมครับสำหรับตัวนายหรือว่าเขารู้ใจเราเขาเลยซื้ออันนี้มาให้นอกจากรูป
เขาก็เป็นคนตั้งใจเขาเป็นคนแบบลงรายละเอียดในทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
มีอยากขออะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะว่าได้หมดแล้ว